สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้พบกับผมบอมพงศกรครับ
และแอนนากลึกส์นะคะ ในกองละครสาวน้อยร้อยไมล์ค่ะ
เรามีเบื้องหลังความสนุกมาฝากไปชมกันเลยครับ
ละครสาวน้อยร้อยไมล์วันนี้ถ่ายทำกันชิวๆในห้างค่ะ ฉากวันนี้เป็นการรวมตัวของพระนางบอมพงศกรแอนนากลึกส์เบลถาคณิตบอสนวไพบูลย์และพี่ๆสายฮาและแน่นอนมีเรื่องกันอีกแล้ว เมื่อเบลต้องถูกคนร้ายมาจับตัวกลางห้าง งานนี้ร้อนถึงสาวน้อยอย่างแอนนาที่ต้องตามไปช่วย เหตุการณ์หลังจากนี้บอกเลยว่าลุ้นแน่นอนค่ะ ส่วนเบื้องหลังก็มีการสลับกันถ่ายสลับกันพักนางเอกแอนนาจะว่าพักก็เหมือนไม่ได้พักนะคะ เพราะกิจกรรมยามว่างก็คือการวาดรูปตัวละครในเรื่อง บอกเลยว่าพอเปิดรูปออกมาก็โดนแซวเลยค่ะ
หนูกำลังวาดรูปวงค่ะ วงฮักเสดอในสาวน้อยร้อยไมล์ค่ะ
นี่ไม่ใช่พี่กิฟต์นะ ใครอะแบงค์วงแคส
นี่ใช้เวลา2 วันแล้วนะคะเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ฝั่งนักร้องก็ร้องเพลงกันไป เอาเป็นว่ากองละครเรื่องนี้มีหลายสีสันเชียวค่ะ
พี่ก้องก็มาเหรอ
กองละครสาวน้อยร้อยไมล์ถ่ายทำถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วรอติดตามกันนะคะ เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับน้องๆ 7HD New Star ทั้ง 14 คน วันนี้น้องๆ ได้มาร่วมพูดคุยในรายการเที่ยงบันเทิงสดเป็นที่แรก ความตื่นเต้นไม่ต้องพูดถึงแอบซ้อมแอบเกรงกันทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนก็ได้ร่วมพูดคุยถึงเส้นทางความฝันสู่การก้าวสู่วงการบันเทิง และหลังจากนี้ก็จะพัฒนาตัวเองเรียนรู้ฝึกฝนสำหรับชีวิตในวงการบันเทิงต่อไป แฟนๆ เอาใจช่วย 14 ดาวดวงใหม่ด้วยนะคะ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่ได้มาร่วมรายการเที่ยงบันเทิงสดนะคะตะกี้พี่ว่าหนูมองกล้องนี้นะมองกล้องนี้นะอะไรเงี้ยครั้งแรกด้วยความครั้งแรกของเราแล้วก็แบบหนูมองดีๆนะเดี๋ยวตาเขนะอะไรเงี้ย
ความรู้สึกเปลี่ยนไปค่ะรู้สึกว่าแบบอันนี้คือเกิดขึ้นจริงแล้วใช่ไหมอะไรเรื่องจริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ถ่ายรายการสดด้วยค่ะก็แบบแอบตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกบ้างแต่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ขอบคุณทางช่อง7นะครับที่ให้โอกาสเราได้มาออกรายการสดอะไรแบบนี้ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับไม่เคยออกรายการสดมาก่อนก็มองไปทางนู้นทีทางนี้ทีตาผมนี่มึนไปหมดแล้วครับ
หลังจากนี้พวกเราจะตั้งใจให้มากกว่านี้แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้ทุกคนมีความสุขอยู่บนหน้าจอครับ
และหลังจบรายการเที่ยงบันเทิงสดทั้ง 14 คนก็ได้เดินสายขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนตามสำนักต่างๆที่ได้ประชาสัมพันธ์โครงการและฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยค่ะ และเมื่อวานนี้ในรอบตัดสิน 7HD New Star ค้นหานักแสดงหน้าใหม่ ได้2นักแสดงรุ่นพี่อย่างไม้ภัทรเดชและทิสาวริธิสามาร่วมเป็นกรรมการตัดสิน งานนี้หลายคนบอกว่าเคมีคู่นี้ปังมาก อยากให้มีโอกาสร่วมงานกันสักครั้ง งานนี้เราได้สัมภาษณ์ทั้งคู่มาด้วย ไม้บอกว่าหนึ่งคนที่ไม้อยากร่วมงานด้วยก็คือทิสานี่แหละค่ะ เพราะเคยประทับใจและแอบปลื้มตั้งแต่ละครเทิดพระเกียรติเรื่องแรก ป่าแห่งศรัทธา เจอกันครั้งนี้ไม้ก็บอกความในใจทั้งหมดจนทิสาฟังแล้วยังตกใจค่ะ
ผมยังจำได้เลยวันแรกที่ผมทำงานเนี่ยผมทำกับเขา เรื่องป่าแห่งศรัทธาคือเราเป็นนักแสดงใหม่เล่นเรื่องแรก มันทุกความตื่นเต้นมันมารวมอยู่ในร่างกายเราจนแทบจะยืนไม่ไหวอะ แต่คนนี้เขาไม่เคยแบบแสดงท่าทีหรืออะไรที่แบบ
จริง
เอาจริงจริง ต่อให้กี่เทคเขาก็แบบเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร เฮ้ยเราจำได้เลยฮะ
อ๋อจริงเหรอไม่เห็นรู้
เนี่ยรู้แล้วบอกแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้ามีโอกาสมีคิวเนาะร่วมงานกันเราร่วมงานกันค่ะ
จะดูว่าแฟนๆอยากจะเห็นบทบาทอะไร อยากเห็น feel พระนางแบบไหน
request มาได้ใช่ไหม
ได้
ช่วงนี้เราสองคนพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเรามาพบกันใหม่ค่ะ
กลับมาช่วงนี้เราจะพาไปพบกับความสนุกในละครเจ้าสมิงครับไปชมกันเลย
ละครเจ้าสมิงคืนนี้ดูเดือดมากๆใครที่รอชมฉากเสือตะปบกันคืนนี้มีแน่นอนค่ะฉากนี้เสือสมิงพลพูนพัฒน์แปลงร่างออกมาจะทำร้ายทุกคนเข้มหัสวีเห็นท่าไม่ดีก็รีบเข้ามาช่วยและวิ่งตามเสือออกไปงานนี้เราเลยได้เห็นการต่อสู้ของสองเสือสมิงซึ่งค่ายโคลิเซียมจัดเต็มและใส่ใจกับเทคนิคพิเศษอย่างละเอียดซึ่งหลายคอมเมนต์ที่เคยดูฉากนี้ไปแล้วบอกเลยว่าถูกใจและคุ้มค่าสมจริงที่สุดค่ะ เจ้าสมิงคืนนี้เทคนิคพิเศษจัดเต็มมีทั้งเสืองูยักษ์และหงส์พรายรอชมความมันพร้อมกันคืนนี้ค่ะ
หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วแอนนาก็ขอฝากละครเรื่องสาวน้อยร้อยไมล์ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่คือการทำกันบ้าน
ใคร
หัวโจผมจะกินข้าวเนี่ยน้องบอก
ข้าวไม่กินเลยเหรออิ่มปะ
ไม่ตอนแรกหนูแค่บอกจะเล่นเอาแล้วอยู่พี่ฟิงบอกมาดิมาดิมาดิแล้วเขาก็ไม่กินเอง
จะมี่ไม่พูดเลยนะจะมี่
เล่นมาว่างนะครับหนูๆเอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่า
บอกใครบอกตัวเอง
บอกตัวเองนี่แหละ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.